อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่างสิบหกมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ถ้าดูดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ สองสาม ปัจจัยที่จะทำให้ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเกิดเรื่องปัจจัยแรกก็คือเรื่องของเครือญาติคุณอาจจะมีปัญหากับเรื่องของเครือญาติเช่นมีความคิดการทะเลาะหรือความเห็นไม่ค่อยตรงกันอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลกันหรืออาจจะมีเรื่องมีราวทำให้เกิดการ ทะเลาะกันขัดแย้งกัน มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ก็ต้องบอกก่อนว่าคนในครอบครัวเครือญาติของเรา อาจจะมีบางคนที่มีเรื่องไม่ดี อาจจะมีเรื่องเคราะห์นะครับ เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องเกิดขึ้น ตัวของเราเองอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ เช่นไปจัดการกับปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟ้อง ตำรวจหรือขึ้นโรงพักขึ้นศาล หรือไม่ก็ต้องไปเฝ้าไข้ ไปดูแลคนป่วยคนแก่ที่มีเรื่องในครอบครัวเราในเครือญาติของเรา ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของคน เรื่องของเครือญาติหรือครอบครัว ก็อาจจะตีโจทย์เป็นเรื่องของการที่คุณจะอยู่ในปัจจุบันคือบ้านที่อยู่อาศัยในวันนี้ในจุดนี้ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะครับเป็นเพราะว่าอาจจะเรื่องของงานที่ทำให้เราอาจจะต้องไปอยู่ในที่อื่น แล้วสถานที่ที่เราทำงานกับสถานที่เราอยู่อาศัยอาจจะอยู่ไกลกันนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ ซึ่งในที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนี้อาจจะอยู่แล้วอึดอัด อยู่แล้วไม่ดี อยู่แล้วเกิดปัญหา อยู่แล้วรู้สึกเครียด มีปัญหาเกิดขึ้นกับคนในบ้าน มักทะเลาะกันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา ก็เลยไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องของความรัก เช่นคุณอาจจะมีปัญหากับความรักกับคู่ครองของคุณ ขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน มีความคิดความเห็นไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีปัญหามือที่สามเข้ามาในชีวิต จึงทำให้แฟนคุณและตัวของคุณเองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยมีความสุขมากมายนัก มักจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน มีลงไม้ลงมือกัน ถ้าในช่วงเดือนนี้นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ คุณกับแฟนคุณหรือคู่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ก็อาจจะมีเรื่องของการแยกทางกัน หย่าร้างกัน หรือเลิกขาดจากกันก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้คุณได้รู้จัก ก็ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณจะยืนยาวหรือยาวนาน อาจจะดีในช่วงแรกครับ แต่ว่าเวลา ใช้ชีวิตหรือเปิดใจหรือคบหากันไป มันอาจจะมีข้อเสียหรือเอ่อข้อลบที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี้กับคนที่เอ่อเข้ามาในชีวิตเราที่มีคนแนะนำให้เราได้รู้จัก ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งผลีผาม อย่าเพิ่งใจร้อน หรืออย่าเพิ่งคิดว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ เพราะอาจจะมีคุณสมบัติที่ไม่ดี หรือมีคุณสมบัติที่ไม่ตรงตามความคิดของเรา พอคบกันไปคบกันมาก็เกิดความรู้สึกอึดอัด หรืออยู่กันไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าคุณมีคนคบหาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยจะ ดีนักนะครับ มีปัญหาความระแวง มีปัญหาในเรื่องของเวลา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของทัศนคติ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ไว้ให้มากเลยทีเดียว เพราะตำแหน่งของดาวที่มันโคจรมาสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีมังกร หมายถึงเรื่องของความรักเนี่ยมันจะมีความขัดแย้ง มีความคิดความเห็นไม่ค่อยตรงกันนัก ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคนปัจจุบันที่คุณคบหามาสักระยะหนึ่งแล้ว คือคนที่ใช่ก็ต้องปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะครับ อย่าเพิ่งผลีผาม อย่าเพิ่งใจร้อน หรืออย่าเพิ่งทำอะไรที่ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นกว่าในปัจจุบันนี้ และพอพ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ปัญหาต่างๆก็น่าจะดีหรืออย่างน้อยก็น่าจะคลี่คลายลงนะครับ ผมขอย้อนกลับมาในเรื่องของการงานสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานในช่วงนี้ การงานของคุณอาจจะเกิดปัญหาหรือเกิดเรื่อง เช่นอาจจะมีโอกาสที่จะหางานใหม่ <coughs> หรือตกงานกระทันหัน หรืองานที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี้แล้ว จะไปสมัครงานใหม่ก็เกรงว่ายังไม่ได้งานใหม่ หรือถ้าจะอยู่ที่เดิมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไปทำงาน มีปัญหาร้อยแปดพันเก้าเลยทีเดียว ฉะนั้นคนทำงานประจำตอนนี้อึดอัดใจอย่างแน่นอน เพราะว่าตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักยังโคจรในเรือนชะตาที่เสียอยู่ ฉะนั้นการที่เสียทำงานอะไรก็ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางทีทำงานดีแทบตาย แต่โดนตำหนิ โดนคอมเพลน โดนต่อว่าต่อขานจากหัวหน้าหรือจากผู้บังคับบัญชาของเรา ผมอยากจะให้คนที่ทำงานประจำอดทนให้ได้หลังจากพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้ว คุณจะหางานใหม่ หรือคุณจะไปสมัครงานใหม่ ก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่ดีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้งานอาจจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรืองานอาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางนะครับ ระหว่างเนื้องาน ฉะนั้นคุณก็ต้องค่อยๆหาวิธีในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเนื้องานให้เสร็จสิ้นไปนะครับ และ timing ของมันก็ยังอยู่จนถึงเดือนมิถุนายนนี้ ฉะนั้นงานของคุณตอนนี้ target เอ่ยยอดขายเอ่ยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการขยายตลาดลูกค้าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณดูเงียบ ดูไม่ค่อยหวือหวา ดูไม่ค่อยมีเอ่อ rating target ที่ดีสักเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องประคองตัวนี้ไปให้ได้หลังพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องงานผมว่ามันน่าจะโอเคมากกว่าในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้าง ตำแหน่งการเงินก็ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่การเงินเก็บไม่อยู่อยู่แล้วเป็นพื้นฐานเพราะว่ามีราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินราหูก็มักจะล้วงทรัพย์อยู่ตลอดเวลาแต่ในปัจจุบันนี้ตำแหน่งราหูโคจรตกในเรือนปุตตะก็ถือว่าการเงินจะให้หรือจะจ่ายไปกับเรื่องของความอยากความชอบของตัวเราหรือจะจ่ายให้กับเรื่องของบริวารลูกน้องที่เราต้องอุ้มต้องแบกภาระตรงนี้หรือจะจ่ายให้กับลูกนะครับที่ยังเรียนหรือยัง ทำงานได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราก็ต้องคอย support ให้กับลูกให้กับบุตรของเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการเงินตอนนี้ยังไม่ดีนักและที่สำคัญมีดาวพฤหัสมา อยู่ในเรือนการเงินของเราด้วยไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะจะมีคนรอบข้างทั้งรู้จักทั้งสนิทและไม่สนิทหรือคนในเครือญาติของเราเนี่ยจะมาขอพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินการทองของเราก็ต้องดูความเหมาะสมว่าเราจะช่วยหรือไม่ช่วยอย่างไรหรือจะช่วยมากเท่าไหร่เพราะช่วยไปแล้วบางทีอาจจะทำให้เราเครียดหรือทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภตำแหน่งของดาวโชคลาภถือว่าดีเลยเพราะว่ามันเล็งลัคนาของเราแต่ในลัคนาของเรามีดาวเสาร์มารองรับ <coughs> ฉะนั้นโชคลาภอาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรก็ควรจะเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นอย่าเสี่ยงแบบทุ่มเทมากเกินไปเพราะโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้หรือโอกาสที่จะขาดทุนมีมากกว่ากำไรจึงมีโอกาสเป็นไปได้ส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยอะไรตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าตำแหน่งของดาวอังคารเล็งลัคนาของเราเนี่ยอาจจะทำให้เรามีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพหรือเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องระมัดระวังรอให้พ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปก่อนปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายก็น่าจะดีขึ้นนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโต สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ